ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมเลยนะครับในช่อง ป๊อป เดอะ มูน speed guitar นะครับผม กับสาระเรื่องราวเกี่ยวกับการ speed guitar เทคนิคเกี่ยวกับความเร็วในการเล่นกีตาร์นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเอาใจมือกีตาร์ มือใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ lick นะครับ แบบฝึกหัดนะครับที่ทำให้แก้โรคนิ้วก้อยตายได้นะครับอ่ามือกีตาร์นะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านิ้วก้อยเป็นนิ้วที่อ่อนแอที่สุดนะครับในบรรดาทั้งสี่ทั้งห้านิ้วเนี่ยนิ้วก้อยของเราเนี่ยเป็นนิ้วที่อ่อนแอที่สุดนะครับนิ้วชี้เป็นนิ้วที่แข็งที่สุดนะครับทีนี้นะครับนิ้วก้อยมือกีตาร์ส่วนมากจะตายจะไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่ใน lick นี้นะครับผมขอยืนยันว่าถ้าท่านผู้ชมได้ฝึกตาม lick ที่ผมบอกแล้วนะครับรับรองว่านิ้วก้อยของท่านจะมีพลังขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับอ่ะวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับแบบฝึกหัดนะครับ lick ง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการแก้โรคนิ้วก้อยตายนะครับอ่ะมาดูนะครับว่าฝึกยังไงนะครับ lick แรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับใช้นิ้วชี้นะครับกดลงไปที่สายหนึ่งนะครับ ช่องแรกนะครับ อ่ากีตาร์ผมตั้งสายเป็น E flat นะครับอ่า เอานิ้วชี้แตะลงไปครับสายหนึ่งนะครับช่องแรกนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะครับเกี่ยวสายหนึ่งช่องที่ห้านะครับทางนิ้วออกมานะครับ อ่ามือขวาไม่ต้องดีดนะครับมือขวาเอามืออุดสายไว้นะครับให้เล่น hammer on และ pull off นะครับช่องหนึ่งกับช่องห้านะครับสายหนึ่งสายเดียวนะครับนิ้วชี้นะครับกับนิ้วก้อยนะครับสองนิ้วนี้ไม่ต้องนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ อ่าแบบฝึกหัดนี้นะครับสมัยผมเป็นนักเรียนนะครับแบบฝึกหัดนี้ผมชอบล้อเล่นกับอาจารย์กับเพื่อนๆว่าแบบฝึกหัดรถหวอนะฮะรถหวอนะครับก็นะครับให้ฝึกทำแบบนี้ช้าๆนะครับจนกว่าจะเร็วขึ้นนะครับ ให้ hammer on และ pull off ช้าๆไปก่อน ถ้าปวดนิ้วก็พักนะครับปวดนิ้วให้พักก่อนนะครับ อ่าถ้าคล่องก็ลอง legato ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับลองฝึกดูนะครับช้าๆ อ่าต่อมา lick ที่สองครับ lick ที่สองก็นะครับให้ดีด chromatic นะครับคราวนี้ใช้ pick นะครับ สายหนึ่งนะครับช่องแรกนะครับ แล้วก็ข้ามมา phrase ที่สามนะครับช่องที่สามใช้ทั้งสามนิ้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับ ฝึกไปเรื่อยนะครับ อ่าทุกที chromatic เราจะไล่หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคราวนี้เราจะเลื่อนมาอีกช่องหนึ่งนะครับเป็นหนึ่ง สามนะครับ มาช่องที่สายหนึ่งนะครับช่องแรกแล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สามช่องที่สี่และช่องที่ห้านะครับเราจะได้แบบนี้นะครับ อ่าฝึกทางนิ้วนะครับ แล้วก็ฝึกให้นิ้วก้อยของเราทำงานเยอะด้วยนะครับอ่าฝึกช้าๆนะครับ อ่าถ้าคล่องแล้วก็ขึ้นไปสายสองนะฮะ สายสาม สายสี่ สายห้า สายหก อ่านะครับ ครับก็ลองฝึกดูนะครับสอง lick นี้นะครับ lick แรกนะครับ ช่องหนึ่งกับช่องที่ห้านะครับสายหนึ่งลองทำดูนะครับ แบบฝึกหัดนี้จะทำให้ นิ้วของคุณนะครับ นิ้วก้อยของคุณจะไม่ตายนะครับ แล้วแบบฝึกหัดที่สองก็จะเป็น นะครับอ่าลองฝึกดูนะครับอ่าสำหรับ lick นี้ก็ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับลองฝึกดูนะครับแบบฝึกหัดนี้จะแก้โรคนิ้วก้อยตายนะครับนิ้วก้อยหลายคนชอบตายนะครับมือกีตาร์ส่วนมากน้องๆชอบทักมาว่ามือกีนิ้วผมตายนิ้วผมไม่ค่อยทำงานนะครับก็ลองฝึกดูครับรับรองว่านิ้วก้อยคุณดีแน่นอนอ่าฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับช่องของป๊อป เดอะ มูนนะครับที่จะมีแรงใจทำต่อไปครับสำหรับผมวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ